ได้นะ
หมู่
หมู่เจ้า อ่ะ แบ่งกันกินเด้อเป๊ปซี่เด้อ กินนำกันเด้อพ่อตู้เด้อ อืม หมู่มาแต่บ้านได้อีกอะนะ
โอ้คักแล้ว
ฮะ ขาเป็ดต้อนรับน้องสายฟ้าบ่
จะพามาเลยบ่
สายฟ้าสิมาได้มื้อนี้
สิมาเลยเลย
ฮะ
สิมาทุกมื้อ
มาทุกมื้อ
แต่บ่เห็น
อืมมาอีหลีมื้อนี้ไอ้บี้กำลังไปหับ จังหวัดก็ฮอดแล้วนี่ช่วง และช่วงเที่ยงๆคือสิฮอดอยู่นี่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมง
มาแล้วแม่ก็เป็นวินอยู่พอดีเมื่อพร้อมกันกับชายผ้าแล้ว
อ่า เมื่อนอนเมื่อนอนอยู่เชือนใส่ผ้าผู้บ่
ตลอดเพิ่น
เออเวลาดีใจบ่น้องสิมาหา เมื่อฮู้ว่าน้องสิมา คือว่าเซินเฉาใจหลายกว่า ยันมาพิดกันอีกบ่ <laughs>
บ่ฮู้
โอ้
บ่ผิดดอก
อืมเออเพิ่นอยากมาลิ้นนับเจ้านี่แหล้ว อยากมาหาอ้าย มาลิ้นเมื่อวานนี้อ้ายขึ้นไปหาสาวอยู่เมื่อวานจะเป็นพี่ซัก
คักแล้วเฮ้ย
ถามขาเป็ดถาผู้บ่าวบ่ ผู้ว่าผู้บ่าวสิมาหาหดขาเป็ดต้อนรับผู้บ่าวไปจ้ากอะไรบ่
ไหน
ฮะ
ไม่ซุกสื่อมาเลย
ในสุกซื้ออืม อืมอืมผู้บ่าวสิมาหาได้มื้อนี่ฮะ
ไอ้บอก
ฮะ ไผสาเจ้าว่าจะยังไงไผมา ฮะ
ว่าซาซ่าบ่
อ่าสายฟ้าสิมาหา
ว้าว
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิร์ดสุขูสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเขามาส้มช่อง พอตะวันเมลาก็พอๆกันกับน้องพัดไส้พี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆวันนี้ก็ได้เดินทางขึ้นมาหาทาง บ้านเฮือนน้องอึ่งน้องตันพี่น้องเนาะคือว่ามาหาทางพ่อสร้างบุญทวีพี่น้องเอ้ย เอ่อเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเนาะก็ อ่าทางน้องสายฟ้าเนาะก็เพิ่นสิขึ้นมาพี่พี่น้องเนาะ ทางบอบบี้กำลังไปหับอยู่พี่น้องเอ้ยบอบบี้ขึ้นไปหับน้องสายฟ้า สิเอาน้องสายฟ้ามาหลินนำน้องบุญทวีพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้น้องพัดไส้ก็ ขึ้นไปหาน้องเพิ่นก็รู้สึกว่าแบบน้องเพิ่นก็แบบบ่มีความสุขพี่น้องเนาะสายฟ้าก็แบบว่า อ่าคล้ายๆว่าเพิ่นเงียบเหงาอยู่ผู้เดียวเวลาแกย่านเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า อ่าที่แรกน้องบัดไซว่าเสียมาแหละพี่น้องเนาะแต่หลายมื้อก่อนแต่ว่ามันก็บ่มีโอกาสบ่มีจังหวะบ่มีเวลาพี่น้องเนาะ อ่าแล้วมื้อนี้มีเวลาก็เลยว่าทางกวีมันก็ถามอยู่ว่า อยากสิเอาน้องสายฟ้าเพิ่นขึ้นไปดินน้ำบุญทวีเด้อว่าน้องบัดไซก็เลยว่าโอเคแล้วว่า พอดีแหละเอาเพิ่นมาเปิดหูเปิดตามาดินน้ำมูน้ำคูทั้งพี่แน่พี่น้องเนาะ โอ้ทางบุญทวีก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาพี่น้องจังใดก็ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเบิ่ง อ่าโฆษณาให้น้องพัดไส้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อสิได้ มีรายได้พอได้เซ็นหมกน้ำมัน อ่า ไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยากอีกหลายครอบครัวพี่เพิ่นกำลังถ่ายอยู่พี่น้องเนาะ เอ่ออย่าลืมกดติดตามไว้นำพี่น้องถ้าหากบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนาะไปพี่น้องเบิ่งบัดนี้ครับผม อ๋อโธ่ทางพอสร้าง บุญทวีเพิ่น แอมแล้วล่ะบ่พาเมื่อวานนี้เราใส่มาเพิ่น ผิดพลาดนิดนึงพี่น้องเนาะคือว่า อ่าได้แก้งานบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออก็เป็นอิหยังแก้พากระจาดผิดพลาดบ่แนวใดเนาะ เออ เห็นยังน้องเอิง น้องเอิงเห็นยังอ่ะนะ โอ้ หักแล้ว ไฟฟ้าอะไรไฟฟ้า น้องตันไปใช่เลย ฮะ โอ้พากันเห็ดกินบ่ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า อ่าเพิ่นเห็ดกินพี่น้องเอ้ยทางน้องเอิงน้องตันเนาะ มามาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นพอพอตู้น้องแพทย์นี่ก็ มาทุกมื้อแล้วก็เนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดผ้าเลย
เฮ็ดด้ามผ้า
เออ
เออ อ่าอ่า
เอามันจะถ่ายเลย
โอ้ เนาะ
เอา
โอ้ทางพอสร้าง พอสร้างขึ้นจุดอยู่สูงเนาะ
เออ
แล้วแล้วบ่มุงน่ะ
แล้วแล้ว มุงน่ะถ้าเพิ่นอัดอันน่ะ
อันหน้าอัดอันหน้าทวนมัน
อันน่ะโมเดิร์น
เออมุงแล้วเรียบร้อย
แม่น
แล้วมื้อใดน่ะ
แล้วเช้านี้
ซ้ำเท่านี้แหละ
เออ หากระซ้ำเศร้านี่ติกำลังอัดทวนปิดทวน
เออ อืม
อยู่เทิงหัวเราเนาะ เอาเอาพี่น้องเอ้ย โอ้มาแต่จักโมงพ่อตู้
สบายดีลูก
สบายดีมาแต่จักโมง
มาแต่เช้าพูดพร้อมถึงนี่แหละมาทันเพิ่นมุงนี่แหละ
เออแต่เช้าเลยเจ้าเนาะ
มาเห็นช่างเจ้ากระชีให้เพิ่น
อืม ดีแล้วเนาะมันซอยกัน
เออ
<laughs> เพราะเพิ่นในแล้วเวียกไว้นี่
เออแต่เพิ่นไว้
อ่าพอ
มันหลายบอนเพิ่นไปหลายบอน
อืม เจ้า
เออ
อ่าเบิ่งมียังอ่ะล่ะไก่เข้าบ่นอนแล้วบ่เฮ้ย ต้มไก่พร้อมแล้วนะมันเข่าเลย <laughs> อืม ผู้ใดซะนะบ่
ฮะ
ผู้ใดนะ
หมู
หมู่เจ้า แบ่งกันกินเด้อเป๊ปซี่เด้อ กินน้ำกันเด้อพ่อตู้เด้อ หมู่มาแต่บ้านได้อีกนะ
นี่แหละ
ฮะ
ตรงนี้แหละ
หมู่อยู่บ้านนี้
เดี๋ยวนี่แหละ
เออ
ลูกหลานนี่แหละ
อืมอืมอืม มันมาซอยเวียกว่า
เออ ซอยมา
มาลินน้ำมุนทวีน้ำติ
ซอย เออ
อืม เนี่ยขึ้นไปเทิงปั่นกันกิน เออ ถ้ากระจาดกับพ่ออยู่ว่าบ่กระจาดเนาะ
พอพอ
พ่อบ่ อืม ตัวตัดน้ำเป็นทำไม อืม อันนี้ขังนอนบ่นี่ เออบ่มันขังนอนเป็นไง บ่พอสร้าง มีเทิงหลังคาผู้พอสร้างก็ได้ โอ้ย อึบอึบ อึบอ่า นี่เราก็มืดมืดแล้วกันเนาะ สร้าง สร้างน้อยบ่ผู้นี้ชื่อเรา
จำเนาะ
เออ สร้างน้อยสร้างใหญ่อยู่ที่เทิง
ไหนบ่
ใช้ก็บ่ขึ้นมาพี่ครับ อายกล้องบ่ อายกล้องบ่หมู่ตัวน่ะ ตัดเนาะ ว่ามื้อนี้แอมเจ้าก็ได้ออกจากเนาะแอมนี่เนาะ หลังคาขมุงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เอ๊บ โอ้ย มีแต่เพิ่นปิดทวนนี่ซื่อๆเนาะ แล้วแหละปิดทวนก็ได้ หอยพ้นสาดพ้นยังขาว อืม แอมพาขังนี่เรียบร้อย ทางเครื่องนี่ก็แก้แล้วบ่นี่พุทธพี่
เลย
แก้เรียบร้อยเนาะ เออ
อ่าดูดิ ลองดูดิ
โอ้ ครับ นวดเนาะ
ตัดอีกได้ค่ะโอ้ยออกมาคือ
มึงมาได้บ่
มาคือได้
ฮะ
ตัดมาอีกมาคือ
มามามาไม่มาฮะ ไม่เอาไม่เอาข้ามนะ ไม่นะมั้ย
ไป
นะไม่กลัว
นะ
เออ ทอนมา
อืม
ทอนทอน
เอา
กินข้าวเช้าแล้วบอกว่าพี่
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
จะกับขีดกินกับเขียดอากาศนะ
กินเขียดอีกแล้ว มาอยู่ มาอยู่พี่กินแต่กบเขียดเนาะบ่ได้ซื้อแล้วมาอยู่พี่เนาะ อืม คันอยู่เพื่อนเพิ่นเลยซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่สร้างซื้อกินตลอด
เลือดแป้งเป็ด
ฮะ
เลือดแป้งเป็ด
ให้เลือดแป้งเป็ดบ่มื้อนี้โอ้คักแล้วซะ ขาเป็ดต้อนรับน้องสายฟ้าบ่
จะผ่ามาเลยบ่
สายฟ้าสิมาได้มื้อนี้
สิมาเลยเลย
ฮะ
สิมาทุกมื้อ
มาทุกมื้อ
แต่เว้น
อืมมาอีหลีมื้อนี้ไอ้บี้กำลังไปหับ จังหวัดก็ฮอดแล้วนี่ช่วง และช่วงเที่ยงๆคือสิฮอดอยู่นี่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมง
มาแล้วแม่ก็เป็นวินอยู่พอดีเมื่อพร้อมกันกับชายผ้าแล้ว
อ่า เมื่อนอนเมื่อนอนอยู่เชือนสายผ้าผู้บ่
แล้วเราจะเพิ่ม เมื่อพูดกันนะเพิ่ม
อย่างเมื่ออยู่น้ำสายผ้า
แม่
เออโอ้เฮงดีแล้วมันน้ำสายผ้า พอนสิได้ไล่ไก่ไล่กาซอยการขี้ไก่เต็มอยู่เฮือนกัน
สาธุ ครับ
เออเวลาดีใจบ่น้องสิมา เมื่อฮู้ว่าน้องสิมา คือว่าเซินเฉาใจหลายกว่า ยันมาผิดกันอีกบ่
โอ้โห
โอ้
บ่ผิดดอก
อืมเออเพิ่นอยากมาลิ้นนับเจ้านี่แหล้ว อยากมาหาอ้าย มาลิ้นเมื่อวานนี้อ้ายขึ้นไปหาเสาอยู่เมื่อวานจักเป็นพี่สัง ถามก็เฮาบ่อยากเว้านำเมื่อวานนี้ เมื่อยบ่คือว่าบ่สบายว่ะคือว่าคิดฮอดพุทธวีบ่วะบ่ปาก ถามอะไรก็บ่ปากเมื่อวานนี้ ทางเบิ่งมื้อนี้เพิ่นมาพี่เพิ่นสิเป็นแนวใด แต่ว่าอยู่ผู้เดียวหลายเป็นโรคซึมเศร้าบ่จักเนาะ
เดี๋ยว
บ่แฮง อ้าว โรคซึมเศร้า
กินเหล้าติเนาะ
ฮะเป็นโรคซึมซึมเศร้าบ่
ต้องกินเหล้า
อย่าไปตอกมันทำเสียออก
นะ
อย่าตอกมันเลย งัดนอก อืม มาแล้วมาเยี่ยมอ้ายบ่ได้เห็นกันเป็นทิศทิศปลายเลยเนาะบุญทวีมาพี่กะ เราก็สิคิดฮอดจ้อยๆอยู่แล้วเราก็ นอนอยู่ตู้คือเก่าบ่เจ้า
เลย
นอนอยู่เต็นท์คือเก่า
เลย
อืม อืม กินเด้อหาเป๊ปซี่เด้อ กินเป๊ปซี่บ่โต เฮ้ยน้องอึงน้องตัน เฮ้ยลงมาเบิ่งน้องอึงตันก่อนเด็ดผักอยู่อึ๊บ ไปยัง อืม
เลยทิพเลย
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า อึ๊บแล้วล่ะบ่ ลงว่าบาดนี้
เริ่มสิลงมาแล้วเป็นแล้ว
เออถึงเรียบร้อยกันเนาะ
อ่า
แอมแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแล้วบ้านนี่
เออมื้อนี้
เจอตอนแรกแล้วก็ไม่แอน
อ่า
ในเรียน ไทยก็ไม่กิน
เจ้าเจ้า นี่ประมาณสองสามมื้อเนาะ
อ่า
โอ้น้องตันเห็นยังเฮ้ย เก็บผัก เก็บผักไปใส่ยัง
ไว้ใส่ เป็ด
ใส่เป็ดเออสบายดีเด้อ
สบายดี
เก็บผักไปใส่เป็ด อืมผักแล้วเฮ้ย ขาเป็ดถาผู้บ่าวบ่ ผู้ว่าผู้บ่าวสิมาหาหดขาเป็ดต้อนรับผู้บ่าวไปจ้ากอะไรบ่
ไหน
ฮะ
แม่ซุกซื้อมาเลย
แม่ซุกซื้ออืม อืมอืมผู้บ่าวสิมาหาได้มื้อนี่ฮะ
ไอ้หัว
เมื่อเลยมาสิฮัก
ฮะ ไผสาเจ้าว่าจะยังไงไผมา
ฮักที่ผ้าที่หยังนั่น
ฮะ
ว่าสายฟ้าบ่
อ่าสายฟ้าสิมาหา
ว้าว
เอาอีหลี นี่แม่คือว่าสายฟ้าสิมาหาคืนนี่ อาบน้ำถ่าเลยบ่ ไอ้คืนอีก <laughs> ไปแล้วน้องตัน อืมเจ้าสายฟ้าก็มาแล้วนี่ ขาเป็ดเห็ดกินให้เราแซ่บๆเด้อ เห็ดกินสู่เรากินแซ่บๆเด้อ
แซ่บแซ่บแล้วเนาะ
เจ้า เจ้าว่าเป็นคนเห็ด
ซุก
แม่ซุก อืมพ่อกับแม่ไปใช้มื้อนี่
เมื่อวานเลย
เมื่อบ้านอีกแล้ว เป็นเมื่อหยัง
เมื่อแจกอีก
เมื่อบุญแจก
แม่น
อืม อืมอืม
ได้ยินก็ว่ามี
เอาผักตีเฮ็ดอะไรกินเป็ดนะ
ปากเลือด ปากเลือดมันเหรอ
ตัดแปลง เออ
เนี่ยกัดนะ
เห็ดเลือดเห็ดหยังตี อืมอืม
ลอยลงแล้ว
อืม น้องตันจะได้เห็นตัวจริงสายฟ้าแล้วแบบนี้เนาะ แม่นปุ่นนั่นดอกพี่น้องเนาะมากับผลิตน้ำไปซื้อ พอได้มีหมู่มีคู่แล้วก็เราอยู่พุ่นเราอยู่ผู้เดียว พาเราไปดินน้ำหมู่เด้อหมู่หลายบ่หมู่เจ้าฮะ
นะ
หมู่เจ้าหลายอยู่บ่
มาไปได้
ฮะ
มาไล่ไปได้
เขามาพอมาแผดกับส่วนมาดินน้ำกันเด้อผัดราว่าเด้อ
ใครก็
เขามาแผดเด้
มาแฝดใส่ปะ
เอ้าน้องบุญมีบุญมานะ
เออ
ตอนได้แล้ว
อ๋อ
ชวนกันมาลินพี่ก็ได้เด้อเรามาเด้อ
เลย
อืม
เออพอได้
เดี๋ยวเลย
เออ
ไปไป ไปทุกคนออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ โอเค
ยัง
ตกได้เลยเนาะตกกะลิ่วลายกะ
อืม เห็ดกินทางนี้ก็เห็ดตามผ้าพี่น้องเนาะ
แม่
อืม
น้ำผ้าแตก
แล้วผ้าแตก
เออ
เห็ดใหญ่เลยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ใช่ว่าไงอันนี้
เบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อได้ไปแล้ว
เอา
อืม
เอาเดี๋ยวหักเอา
เนี่ยบอกนี่เนี่ยบอก
โอ้ทิศทิศได้หักได้
คุณทวี ปุ๊บ
โอ้ยนี่ตัวหักละ
อืม
หลายขั้นตอนได้
อันนี้
เด้อเอามายังกันนะเขาเอาให้เอาไม้ลงเขาเอาไม้ขึ้นบ่
บอกให้เอามา อ่า
น้อยก่อนโอ้ยเจ้านี่
อืม
หักแล้ว
อืม
บุรีเสือแล้วนักแข้งเลยลูกเอาจับจับจับแผ่นจับแผ่น
อ่า ผู้หนึ่งบอกให้เอาลงผู้หนึ่งให้ขึ้น
เอ้ลูกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
บ่เข้าใจภาษากัน
เออเข้าใจภาษากัน
จี้บอกว่าเอาขึ้น
อืม
นี่แล้ว บอกว่า
ขนาดลาวกับลาวได้นี่
เออ ขนาดเล่ากับเล่านั่นนี่
อืม
แต่เมื่อคืนนี้แล้ว
ฮะ
ไปห้อนไปห้อนว่ะ
อืม
หมอหนึ่งเขาว่าหนาวห่มผ้าประโยคข้าแล้ว
อ่า
ไม่ใช่
เจ้าเขาแล้ว
ว่าให้ผมผ่า
เจ้าฮ้อน
<laughs>
แต่ว่าฮ้อนเขาว่าหนาว
น่ะ
อืม
จะคือข้างขาจะคือบอก
เออเอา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 มาเมียนบาทนี้ เป็นสถานที่
ว่า จะคือข้างขอผ่าย่างน่ะ มันก็ฮอดไม่พยางมันไม่พอกระต่ายกันจักอัน
ตอนนี้
อืม
สี่อันหู
โอ้
มันไปย่างอีกมันก็ฮอด
มาแล้วไฟย่านหมูนุษย์เมื่อคืนหมูมนุษย์ช้องเถื่อน
งูดุดอีกบ่
ว้าย
<laughs>
เออพักแล้วเห็นอันนี้
แต่ผลมันหมูนอนทั้งข้างพอแห้งเนาะ
เออ
มันก็จะมานอนน้ำมะนาว
รุดได้ยางเลยแหละรุดรุดรุดเลย
อืม เจ้า
มาบนนี้แต่หมูยังยังแล้วมาหาบ่เห็นว้ายว้าย
เป็นหมูบุญทวีบ่
บ่ได้ฮะ
คันสิว่าหมูสายผ้าก็คือสิบ่แม่นยังบ่ได้มาฮอดซ้ำ
บอกกันบ่ของใครของเจ้าบ่พี่
อึบอึบอึบ
เนี่ยไปนำ
โอ้ย
ไปนำ
อืม
ก็
ถือว่าหลังคานี่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
เออ
ร้อยเลย
บัดนี้มีแต่ต้นแอมบ่มื้อนี้
แม่นแอม
เออลงมาลงงัวอะไรนะ
แอมเบิดเลยมีแต่ว่าจังเช็คพื้นเช็คหยัง กับเช็คตีนไถไว้ให้เพิ่นเพราะว่าเจ้าของเพิ่นเพิ่นก็อยากเบิ่งนำเด้ตัวเฮาปูแป้นใส่ลูกดอกลูกติ่งหั้นนะ
เจ้า เออ โดย
เพิ่นก็ยันมาไม่แม่คันใดหั่นยังบ่พอเลยเฮ็ดตีนไว้ก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้นไปกู ขึ้นไปเย็นหมด
อืม
ก็สิเข้าอันนั้นอันนี้ไว้
โดย
คันว่า สายผ้ามากก็สิให้สายผ้าเมื่อกับแม่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่สบายแด่หั้นนะ
เมีย
เอาอยู่
มันไม่สุขบ่สบาย
แม่นก็
เออเมื่อใดเด้บ่
เข้าดึงเข้า
ยังว่า
ขี่มากับบาบี้ได
โอ้โอ้ยพอช่างที่ได้มาส่งแล้ว
รถเบา เออพอรถบาบี้จัน
อ๋อคิดว่าเพิ่นเอารถใหญ่มาได้
จันชายฟ้าก็ยังเต็มแล้วรถบาบี้มันเป็นรถเอ็มพี่น้องเนาะ
อ๋อ
ก็เฮ็ดก็ยุ่งเข้า
รถเอ็มรถอันนั้นแหละตัวจะเห็นเพิ่นขี่มาอะไร
เห็นบ่เอาเข้าเข้าพื้นได้บ่แม่นเทิงแล้วเข้าพื้นในเลย
ได้ป่ะ
คัน
แม่นแล้วเขาว่างดิ
สั่งเลยมาส่งเองเลยค่ะ
อืม คันบ่แม่นเวฟ
เอาเอาเข้าใน
เดี๋ยว
เนาะ
นะบุญ
ยืมน้ำมันรถจักรน้ำเจ้าแล้ว
เอาเข้าในเส้นบุญ
อืม
ยืมเงินน้ำเจ้าแล้วซื้อน้ำมันเมืองเพราะเบิดเบิดเลย
เอายังดึงเข้า
อืม
ก็เลยเบิกเงิน
แล้วแหละ
ตึกวัน
ก่อนค่อยๆ
นี่นี่นี่
เงินเบิดแล้วบ่
เห็นบ่ แน่
เจ้าพ่อเชนนะ
เอ อ
ซื้ออันซื้อนี่ซื้ออยู่ซื้อกินแน่
เจ้าพ่ออะไรมาแต่
อืม
เบิดสองบอน
เด้อ ไอ้ย่อมเอาเข้าแหละ
คอยไปคอยมานี่แหละ
เบิกน้ำเบาไร่มื้อละเท่าไหร่ซะเบิกคือเห็น
เออมันน่ะล้านนึง
เอ
แล้วก็
อ
จ่ายให้เพิ่นก็ผู้ละแสน
อืม
ก็เมื่อซื้อน้ำหมกน้ำมันซื้ออยู่ซื้อกินเนี่ย
แล้วเจ้า
ไอ้ย่อมเออ
ซื้อเครื่องเฮ็ดเวียกอยู่วันนำข้าวเบาลี่มันก็ยังปะอยู่พุ่นยังบ่ได้เอามาเบิด
อืม
กลับเมื่อพุ่นทำแล้วตัวนี้ก่อนขอจัดข้าวเจ้าลูกบุญทวีเจ้าคือมามาซอยพี่ มาซอยน้องพี่นะลูกป้าก่อนตอนหางานตอนหาป้าให้พ่อเฒ่าเด้อ
เด้อ
ไอ้ย่อมไอ้ย่อม
พอสร้าง
เจ้ามาพี่
จะคิดว่าวางแผนแบบว่าแล้วตัวนี้แล้วก็สิไปอันเพื่อนเด็กน้อยกำพร้าก่อนบ่
เอาไม้มาทางนี้มา
ทั่ว
เออสิเก็บมันโตนั่นเด้เพราะว่ามื้อนึงทุกเทื่อเฮาแล้วพอเฮาก่อแล้วเฮาจึงเราพุ่นเทคานปลา
เออ
ไม่มันยังเต็มทางอยู่ตึงวัน
ไว้ กลับมา
อืม
นี่ดิยังเต็มทางอยู่สามสิบ ยัง
ก็ว่าแล้วตัวนี้แล้วไปเพื่อนเด็กน้อยกำพร้า
ทาง
แล้วก็ไปใส่ผ้าบ่
อืมก็ว่านั่นแหละกลับมาจังสิมีเวียกต่อสิต่อตัวนั้น
อืม อืมเพราะว่าเพื่อนน้อง
ว่า
เพื่อนน้องอ่าน้อยของน้ำน้องน้อยกับเพิ่นถ่ายอยู่พี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ อ่า
ถือว่าหมดเบิดแล้วเนาะถือว่ามีครบเบิดแล้วมีแต่
ไอ้ยังมาลมวะ
แม่นอุปกรณ์น่ะครบบ่แล้วอุปกรณ์น่ะมีแต่ถ่ายไปสร้างตอนนี้
มีแต่เขา มีแต่เขาคือสมมุติว่าเขาไปมือหนึ่งหรือคาบหนึ่งเขาก็อ้อมไว้
เข้าดึงเข้า
เทคานทับเบิดเลยก็ถือว่าป้าให้มันแห้งเอาดินเขาแต่ว่ามันต่อเนื่องก็อิงตามเพิ่นก็ข้าวแห้งก็เพิ่นมันมีทางมีหยังอยู่พุ่น
อืม
ดึงเข้าดึงเข้า
ให้เพิ่นเฮ็ด ก็ได้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮานี่ก็ถือว่าบ่ได้ฟักเพราะว่ามันยากตัวนี้หันยากคือว่างานพระกระจา
เด้อ อืม
มันยากเขาสะเขามุมเพิ่นบ่จะได้ละเอียดแน่
โดยเพราะว่า
เป็นเวียกแม่น
ห้องน้ำน้องน้อยกับ
เอาไม้มาแม่ไม้มาแม่เห็นบอกว่าตอบกับบุญ
อุปกรณ์น่ะครบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ถ่าแต่สร้างเพิ่นว่า ที่แรกเพิ่นมาให้ไปหาสร้างในบ้าน
เอาดึงขึ้นนี้ดึงขึ้นนี้
โอ้เพิ่นอยากได้แพง บ่ไหวเพิ่นอยากได้เป็นหมื่นหมื่นปลาย
โอ้ โอ้บ่ไห
อ้าว
มันนั่นนั่นแหละคือ
น้องน้อยน้องน้อยไปถามแล้วเพิ่นอยากได้หมื่นปลายผู้โอ้ยบ่ไหวว่ะ
อันนี่เว่านี่ได้เว่าใจ
เจ้า
ตั้งเช้านี่ตั้งชื่อต้นละพัน
อืม
โอ้ค่อยว่าอันทุแถวบ้านค่อยฮะ
เช่าห้องน้ำซื่อติ
บ่แล้วเช้าเฮือนมันคอยตั้งฮะ
เอ
ก็ถามมาตั้งให้ซื้อต้นละพันผมว่าคันกอคันยังไล่ตั้งห่างอีก
อ อืม
โอ้สุข่อยเขตข่อยเป็นไปบ่ได้เลยเพราะว่ามันประเพณีเขาตั้งไว้สิลื่นคือข่อยนี่เป็นช่างสิเอาเขาลื่นเขาก็บ่ได้
โดย อืม โดยเจ้าเอาเท่าไหร่ใส่เงินน้องอูน้องอีตั้งเสา
คือชวนเขาบ่ อ่ะก็ต้นละพันก่อเทคานพอ เออกะเอาสำนันแล้วก็สิฮักให้ลูกแน่กะสิให้ผู้มาช่วยจังเล็กจังหน่อยแล้วพอได้เขาซื้อเพชรเป็นนัวคือนั่นนี่เฮากะฮักให้เพิ่นเล็กหน่อยหั่นแหละเฮาก็บ่ได้ว่านั่นดอก
เออ อืม โดย อืม
พอไว้ให้มันแล้วไว้เฮาก็ซอยกันนะ
โดยเพราะว่าพอสร้างครับ ถือว่าถูกสุดแหละพี่น้องเนาะสำหรับค่าสร้างเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดเฮือนนี่ก็ได้
แม่ แม่นเฮามาไล่ใส่คือลูกเต้านี่ก็สอนให้เพิ่นอีกแต่ละมื้อสอนแมทสอนหยังให้เพิ่นเป็นนะเก่งต่อไปอีกนะ
โดย
เฮาก็ดีใจนำลูกเขียนได้
อืม
เฮ็ดนำได้สำนี้
เอาเรียบเลยเรียบเลยก่อน
อืม
ก่อนก่อนหยุดก่อนบ่พาเนี่ยตอกตะปูนั่นตอกสังกะสีหลอกไว้ก่อนบ่ตัวเนี้ยบ่พอต้องคอยเฮ็ดเอง
อืม
มีถึงเจ้าครึ่งให้จัดสากจัดมุมให้มันเสมอก่อนหาไม้มากาดคันบ่ถึงแล้วตีไม้อันนั้นใส่ง่อยลูก คอยเฮ็ดเองเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนบ่ฟ้าว
อืม เอาพี่น้องเอ้ยรุ่นไปนำกัน
อืม
อีกจักสองสามมื้อโหจักกันนี่กันเนาะ
เพราะว่างานมัน ว่า แอบมื้อนี้ก็แล้วสิเข้าบ้านไปนำ
อืมเอ๊ะเข้าบ้านก็ โดนเติบแล้วเนาะบ่มีเครื่องมือเนาะ
แต่ว่าเบิ่งก่อนตอนได้มาล้มเลยข่อยก็สิติดนั่นเขาเลยเห็นไหมเพราะว่าเครื่องกบเก็บเครื่องมือข่อยเอามาหมดแล้ว
อืม อืม
แต่มีรถไทยก็
เจาะให้ได้สักเพื่อนว่าตัวนี้
ไก่ยังกินก่อนแล้วแล้วก็แป้งเขา
ไปคบอยู่บ้านบ่
อืมแท้ๆกินประกบอยู่บ้าน พอมันล้มก็โอเคนะมันก็มีช่องว่างอยู่เพราะว่าเครื่องเฮามันก็ทันสมัยนำก็แม่นอยู่
อืม อืม
ว่าสิเอาตัวไล่ชายอย่างแล้วแบบมันยิงสากมันยิงแล้วมันทำมาเบิ่งแล้วก็เฮาใส่ใจหลายมันก็
เนาะ นั่นนะว่าอัน
อืม
นี้ยังก็สว่านนะ
เสียบ เออมันเบิ่งมันหลายแม่น
สว่านไร้ทราย อยากได้สว่านไร้ทราย
ลูก แม่นลูกก็อยู่
เอ อ
กินน้ำเด้ใส่ใจแต่ละมื้อน้ำมูกน้ำมันเพิ่นไปหันไปนี่
อืม ส่วนทุกมื้อนี้เพิ่นก็ส่วนหลายเพิ่นใช้แต่แบบนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันก็สะดวกสบายหลายอย่างสว่านไร้ทรายก็แพงเติบได้ สองสามพันบ่บ่
แม่น
ฮอดบ่ พันปลายบ่
ประมาณพันประมาณพันพันไปถ้าอยู่ในเพจในไลน์ข่อยก็ยำมันบ่ทน
อืม อืมอืม
เบิ่งก่อน ถ้าลูกมาเฮ็ดเป็นปกติก็สิคอยซื้อเครื่องคอยเก็บเขาทะนิดทะหน่อยได้ มีงานออกงานในก็สิไปเป็นอาชีพเลย
โดยไปนำกันเนาะสองพ่อลูกจังว่าใช้ผ้าใหญ่ขึ้นอีกก็ไปนำกันอีกนะ
แม่น เฮียนในแต่ละมื้อพอเฮียนเฮียนสากเฮียนแมทหั้นนะ
โดย
แบบนั้นแบบนี้อะไรซำนั้นซำนี้เฮียนไปนำแล้วมันยังฮู้จักแมทแต่เป็นอยู่หนังสือยังแทกแมทบ่ได้
โดย
เอาเข้าเท่านั้น
ยังบ่ฮู้ว่าจักเส้นติ
แม่น ท่านเฮ็ดงานบอกงานบานเฮงกระเต็กและเพราะว่าเฮาตัด
อืม อืม
ลุดก็บ่ได้ อืมคันเพื่อนิดหน่อยเฮาคอยเล็บเอา
โดย
อืมมีแต่เจ้าว่าเฮ็ดแนวง้อยแนวหยังลำเบิ่งตัวใดนั่นก็เจ้าตัดแท้เอาทั้งลุ่มเอาต้นก็แกะออกมาตอนเบิดแล้วเด้เฮาติดตัวนั้น
อืม
ข้างในแล้วอัดทวนบัด เจ้าบ่ถึงก็แทกทั้งรูปเอา
เลย
แล้ว
อ่ะพี่น้องเนาะถือว่าเด็กเป็นแค่นี่แหละก็ได้
ยังแต่มอบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จัดให้มันละเอียด้
โอ มึงเด้อ
มอบบ่นี่
อืม
เออมอบกับเบิ่งพอจัดให้ละเอียดก่อน
มันบ่เข้าสากกระมุมเลย
ถือว่าในห้องนี้ยังเราแต่ข้างเดียวนี่น้องแอมตัวนี้แล้วแล้วก็นอนได้แล้วบัด
นี่
มื้อแรงเจ้าบุญทวีขึ้นมานอนพี่อยู่จัก
บ่ไปนอนนอนอยู่ในเต็นท์นั่นแหละ
อ่า เอาพี่น้องเอ้ย
ถ้าเพิ่นนอนนอน
เออขอขอเป็นขอบใจเนาะ
เพิ่นว่าพอเมื่อส่งแต่เว้นส่งแม่เจ้าแต่เว้นก็สิได้กลับมาก็อยู่ตรงกลางคือเก่าหั่นแหละ
อืม
พอก็ ไหนๆปะเปียก
ไปผ่านมาแม่ที่มาส่งอีกแล้ว
บอกมาก็มานำบอบบี้ตี
เมื่อได้สัก
เมียกับบาร์บี้มาส่ง
เมื่อก็ไปนำบอบบี้คือเก่าตีอยู่ เอาลูก
ไม่ยากแล้วเพิ่งเบิ้งหันเมื่อนำกันได้ก็เพิ่นอัดกันเมื่อ
เอามา เออก่อน
เดี๋ยวผ่านว่าพื้น ไม่ว่าเอง
อืม
ค่าน้ำมัน
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สั่งสั่งเสาดินไว้เอาเงินไปไว้ให้เขาแบบจักเข้ามาส่งจักบ่มาส่ง
ถอกไปไม่ว่าที่เกิดเรื่อง
สร้างเสาดินเฮ็ดหยัง
โอ้ยอยากเฮ็ดทางหน้าเด้แต่เก่าว่าสิเทเอาเองสิบ่มีเวลา
เออสิ
บ่คือสายผ้า
สร้างเสาดินไว้เฮ็ดเฮือนจ้ะฮะ
เออ
สิเกาะกระเทิบมาอีกฮะ
แม่นแม่น
อืม
ออกมือตัวนั้นแม่ยังจะเลิกออกบ้านนั่นน่ะ
อืม
อ๋อคือจะว่า
เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะล่าสุดมื้อนี้เฮือนน้องอึ้งน้องตันก็ถือว่า
เกินทานเขาคือ
อ่ามุงหลังคาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะส่วนเป็นหยัง อ่าเพิ่นกำลังเริ่มแอมพาต่อพี่น้องเนาะแอม พากระจาด
มาบัตรวี
แต่เราถ้าเบิ่งทางสายฟ้าเพิ่นมาหั้นใดพี่น้องมื้อนี้เนาะถ้าติดตามเบิ่งชมนำกัน
นำมาตัว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคน
ก่อนก่อน
ฝากประกันใดก็ขอโทษขออภัยนำหลาย
ขอตัดก่อน เอียงบ่ได้
ไปพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เด้อสบายดีพี่น้องสบายดี